รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสตัวนี้เป็นเดรสผ้ายืดอุ่นเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวนะผ้าตัวนี้ค่ะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดค่ะผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าเทปตัวเดิมเลยงานของเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงนะแล้วก็มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวนะตัวนี้งานเป็นของสาวอวบค่ะกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ค่ะพี่ด้านหลังก็ลายสวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆตัวนี้บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆนะคะพี่ <coughs> รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผากห้าสิบสองนิ้วค่ะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะรุ่นนี้นะคะพี่จัดโปรพิเศษให้เลยค่ะหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งเก้าห้านะพี่ฟังสีที่พูดเวลาเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตอนนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดสี่สิบนิ้วถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่ตัวนี้นะสีม่วงนะพื้นเขาเป็นสีม่วงและลายเป็นแบบนี้นะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะพื้นเขาเป็นสีดำนะคะพี่ดูดีๆนะตัวนี้นะเป็นดำเข้มนะคะพื้นนะลายเป็นแบบนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสี กรมนะคะพื้นเขาเป็นน้ำเงินเข้มๆค่ะพี่และลายเขาเป็นแบบนี้นะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีขาวและดอกเขาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะจัดพิเศษให้เลยหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยลูกค้าจะหลงเลยกับงานตัวนี้นะคะพี่จัดพิเศษให้พี่เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตอนนี้พื้นเขาเป็นสีขาวและดอกเขาเป็นสี ฟ้านะคะพี่สีฟ้านะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีกรมนะคะพื้นเขาเป็นน้ำเงินเข้มๆและดอกเขาเป็นสี แบบแดงออกส้มๆนะพี่ตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะพื้นเขาเป็นสีดำเข้มเลยค่ะและดอกเขาเป็นสีแดงออกส้มๆแบบนี้นะคะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะตัวนี้นะจะเรียกว่าสีม่วงพื้นเป็นสีม่วงและลายเป็นสีม่วงค่ะพี่จัดให้เลยค่ะพี่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดอุ่นเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวนะผ้าตัวนี้ค่ะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายนะคะพี่ตอนนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดค่ะผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าเทปตัวเดิมเลยงานของเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงนะแล้วก็มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวนะตัวนี้งานเป็นของสาวอวบค่ะกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ค่ะพี่ด้านหลังก็ลายสวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆตัวนี้บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆนะคะพี่ <coughs> รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผากห้าสิบสองนิ้วค่ะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะรุ่นนี้นะคะพี่จัดโปรพิเศษให้เลยค่ะหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งเก้าห้านะพี่ฟังสีที่พูดเวลาเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตอนนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดสี่สิบนิ้วถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่ตัวนี้นะสีม่วงนะพื้นเขาเป็นสีม่วงและลายเป็นแบบนี้นะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะพื้นเขาเป็นสีดำนะคะพี่ดูดีๆนะตัวนี้นะเป็นดำเข้มนะคะพื้นนะลายเป็นแบบนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสี กรมนะคะพื้นเขาเป็นน้ำเงินเข้มๆค่ะพี่และลายเขาเป็นแบบนี้นะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีขาวและดอกเขาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะจัดพิเศษให้เลยหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยลูกค้าจะหลงเลยกับงานตัวนี้นะคะพี่จัดพิเศษให้พี่เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตอนนี้พื้นเขาเป็นสีขาวและดอกเขาเป็นสี ฟ้านะคะพี่สีฟ้านะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีกรมนะคะพื้นเขาเป็นน้ำเงินเข้มๆและดอกเขาเป็นสี แบบแดงออกส้มๆนะพี่ตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะพื้นเขาเป็นสีดำเข้มเลยค่ะและดอกเขาเป็นสีแดงออกส้มๆแบบนี้นะคะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะตัวนี้นะจะเรียกว่าสีม่วงพื้นเป็นสีม่วงและลายเป็นสีม่วงค่ะพี่จัดให้เลยค่ะพี่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นจ้า